Salmon Podcast มันสดอร่อย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการป้ายยานะคะ EP0 เนี่ยเราต้องแบบก็คงเป็นการเกริ่นๆคร่าวๆกันแหละเนาะเดี๋ยวเราแนะนำตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ชื่อรุ่ง รุ่งฤดีนะคะ เป็น Production Producer ของ Salmon Podcast เราจะเกริ่นคร่าวๆว่ารายการนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะ มันต้องบอกว่า เป็นนิสัยส่วนตัวของเรามากกว่าที่เราอ่ะชอบซื้อของ แต่การซื้อของอ่ะต้องบอกว่าเป็นคนไม่ได้ซื้อของยากขนาดนั้น ถามว่าศึกษาไหมเราก็จะศึกษามาประมาณนึงแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะชอบซื้อ เหมือนของชิ้นนั้นเพื่อแบบเอามาทำการใช้งานหรือว่าทดลองใช้หรืออะไรก็ตามเนาะเพื่อให้เราอ่ะรู้ว่าอันเนี้ยมีข้อดีข้อเสียยังไง และพอเราพบว่าแบบถ้ามัน work เนี่ยเราก็จะจัดมันว่าเป็นของที่คุ้มค่าโอเคถูกต้องแบบดีแล้วหรือถ้าอนาคตมีของชิ้นใหม่มาเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องการทำการทดลองต่อไปโดยการซื้อของหมวดเดิมแบบเดิมอาจจะเป็นยี่ห้ออื่นหรือเป็นรุ่นใหม่กว่าอะไรเงี้ยค่ะมาลองทดลองใช้แล้วเราก็จะพบว่า โอเคแต่ละแบบมันต่างกันยังไงทำให้ทุกคนก็จะมีความว่าเนี่ยไอ้ลุงอ่ะมันลองมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราอยากซื้ออะไรสักอย่างอ่ะไปถามมัน เพราะฉะนั้นก็จะเกิดจากการที่คนรอบๆตัวเราด้วยเนาะก็จะถามว่าเฮ้ยถ้าจะซื้อเครื่องดูดฝุ่นน่ะซื้อของอะไรดี อ่ะพอเราแบบมีความมีประสบการณ์ทดลองใช้มาหลายๆแบรนด์หลายๆยี่ห้ออะไรก็ตามเราก็จะสามารถแบบว่าอันนี้อยากได้แบบไหนงบประมาณเท่าไหนเราจะสามารถแบบตอบเขาได้ว่า อะไรหรือว่าพยายามจะคัดหาที่ดีที่สุดในความต้องการของคนคนนั้นอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถแบบอธิบายเขาได้อย่างละเอียดบางครั้งก็มีความว่าเอ๊ะฉันเป็นเซลล์หรือเปล่านะอะไรอย่างงี้ก็ สำหรับรายการนี้ เราก็จะเอาง่ายๆคือเราก็จะเอาของที่เรารู้สึกว่าเราอยากป้ายยาให้ทุกคนไปซื้อกันไปตำกันหรือว่า ซึ่งของเหล่านี้อาจจะเป็นทั้งเขาเรียกอะไรเป็นของใช้หรือจะไปถึงของกินหรือไม่ว่าจะเป็นบริการต่างๆแอปพลิเคชันอะไรเงี้ยคือเรียกได้ว่าจะมีความหลากหลายเนาะเพราะว่าเราก็อยากทำให้มันตอบโจทย์กับความต้องการของหลายๆคน หรือถ้า ใครก็ตามที่อยากแบบว่าอยากซื้อของหรืออยากอะไรอยากซื้อของหรือกำลังอยากได้อะไรก็ตามหรือมี pain point อะไรก็ตามแล้วเรารู้สึกว่ามีของอะไรบ้างที่มันแบบจะตอบโจทย์จุดนี้เราได้บ้างก็คือ แนะนำเข้ามาได้หรือว่าจะแบบบอกว่าอยากลองซื้ออันนี้ไม่รู้จะดีหรือเปล่าเปรียบเทียบให้ฟังหน่อยหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างของที่ซื้อมาล่าสุดเนาะอย่างเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือเครื่องดูดฝุ่น คือเราอ่ะเป็นคนชอบดูดฝุ่นมากเรารู้สึกว่าพอเราหลุดมาจากการกวาดพื้นบ้านอ่ะแล้วเราแบบเฮ้ยเรากลับไปจุดที่เรากวาดพื้นบ้านไม่ได้แล้วเพราะว่ามันแบบฝุ่นฟุ้งมากแล้วก็รู้สึกว่ากวาดเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงอ่ะเหมือนมันโกยขยะหรือว่าโกยเศษอะไรต่างๆที่เล็กๆเท่าไหร่ก็ไม่เกลี้ยงเท่ากับการดูดฝุ่นอ่ะแต่ว่ากว่าจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่เราแบบซื้อโหเราก็ต้องแบบซื้อมาเยอะมากหลุ่นนั่นมีปลั๊กมีแบตไม่มีปลั๊กอะไรก็ตามแบบดูดแรงมากน้อยอะไรขนาดไหนอะไรเงี้ยจนแบบมาเจอความเป็นแบบไดสันอะที่แบบเฮ้ยตอนนี้คือก็จะอินอันนี้มากๆอะไรเงี้ยใครมาถามว่าต้องซื้อเครื่องดูดฝุ่นของอะไรเราก็จะแบบไดสันเลยค่ะถ้าเกิดแนะนำนะคนเราก็ต้อง เราก็จะแบบเริ่มทำการมีความแบบเหมือนเซลล์นิดๆก็คือแบบเรามองว่ามันคือการเวสนะของอย่างนึงอะแบบเราต้องดูดฝุ่นทุกอาทิตย์เราต้องทำความสะอาดบ่อยครั้งยิ่งถ้าบ้านใครเลี้ยงสัตว์เลยอย่างเงี้ยเราต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นบ่อยครั้งอะเราก็รู้สึกว่าถ้าเราแบบ ลงทุนกับของที่มันดีๆครั้งนึงอะแล้วมันได้ประโยชน์อะเราก็จะมองว่ามัน work นะอะไรแบบเนี้ยเราก็จะ เหมือนแบบตัด pain point อะไรหลายๆอย่างความอะไรอย่างไดสันก็จะมีความแบบไม่ต้องเสียบปลั๊กคือมันก็จะแบบ free form มากในการไปดูดอยากเอาไปดูดที่รถหรือว่าจุดตรงไหนที่มันปลั๊กเข้าไม่ถึงเราก็สามารถทำได้อะไรแบบเนี้ยอย่างตอนนี้ก็เลยจะเป็นของที่อินที่สุดเวลาที่ใครมาถามเนาะ ซึ่งก็จะประมาณนี้แหละรายการเราก็จะแบบอย่างถ้าสมมุติมี EP ไหนเราก็จะมาบอกคร่าวๆว่าการใช้งานเป็นยังไง ฟังก์ชันเป็นแบบไหนดีไซน์คร่าวๆเป็นแบบไหนแล้วก็มีข้อดีข้อเสียแบบไหนบ้างเพื่อให้แต่ละคนอ่ะลองพิจารณากันดูเนาะ โดยที่การป้ายยาของเราเนี่ยเราจะไม่ได้มาป้ายให้คนเดียวเราจะมีแขกรับเชิญที่แบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆว่าแบบโดยเราอาจจะแอบทำการบ้านนิดนึงนะว่าแบบแขกรับเชิญเนี่ยมี pain point ตรงไหนหรือเปล่าหรือความต้องการอะไรหรือเปล่าเราก็จะมี ความว่าลองทำการบ้านมาเพื่อที่จะมาป้ายยาให้กับแขกรับเชิญของเรา อ่ะก็ติดตามรายการป้ายยาได้นะคะทุกวันศุกร์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะ เย้